เจ้าชาละวันผูกทองสักโรหะ
เดรัจฉาน ช้าก่อน มึงจะวิงวอนขอชีวิตมึงใช่ไหม กูพญาใหญ่ชาละวันไม่เคยวิงวอนขอชีวิตใคร แต่กูขึ้นไปข้างบนแพ นั่นมันคือกติกาที่มึงสร้างขึ้นมา แต่ในเมื่อมึงอยู่ที่ถ้ำเฮ้ยเฮ้ยไอ้แค่มึงลงมาแป๊บเดียวมึงกลายเป็นตัวเงินตัวทองแล้ว
มันจะได้จำกันได้มันจะได้สับสน
เอาปลอมปลอมตัวปลอมตัวดีมาก
ไอ้แค่เหี้ยลายๆอย่างนี้
ไอ้เข้เหลืองเขียวด้วยไอ้เข้ที่ไหนนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแค่มีลิ้นไหม
ไม่มี
อ้าวนี่มีลิ้นนี่ตัวเหี้ยนี่หว่า
มึงปลอมผิดแล้ว มึงในตัวเหี้ย ว่ามาในเมื่อเจ้าลงมาที่ถ้ำทองของข้า
หามัน
แต่เจ้าเป็นลูกผู้ชายจริง
เอาไหม
ต้องมาอยู่ในกติกาของข้า
หมายความว่ายังไงวะ
เฮ้ย
กติกาข้างบนก็คืออะไร คือการต่อสู้กัน แม่ไม้มวยไทย
ใช่
ที่เจ้าทำกับข้า แต่ลงมาในนี้มันต้องมวยทะเลเว้ย
เอะไรมันวะ
จะมวยบกมวยทะเลกูก็ไม่กลัวมึงหรอก กูรับคำท้าถ้ามึงรับคำท้าอุปกรณ์มา
เอาละครับเจ้าชาละวันท้าไกรทองต่อยมวยทะเล นี่ อะไรจะเกิดขึ้นครับท่านผู้ชม ฮะ
นี่ใช่ไก่แก้วป่ะนี่ไก่แก้ววะเนี่ย
ว้าว
เฮ้ย
นี่ไก่แก้ว
คุณไก่
พ่อคุณไก่
โอ้ เอาเอาเอาโดนครับไอ้เหี้ยชิบหาย ไอ้หนี นี่ไอ้เลิฟลุกไอ้ลุกลุกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจุ๊บ
ไอ้เหี้ยคนเหี้ยไอ้เหยียบหางตัวเอง ไอ้สัตว์ไม่น่าใส่นะ มึงก็รู้ว่าตัวมึงเตี้ย
พูดได้คำเดียวดอกดอกดอก
ไอ้ควาย
พี่เมิร์ฟปีใหม่ปีนี้มึงจะรอดไหมเนี่ย
หางยาวกว่ามึงอีก
นั่นพ่อมึงเหรอวะ
เออ
เฮ้ยมึงฆ่าพ่อกูมาพ่อกูอยู่นี่เนี่ย
นี่ใครวะ
พ่อ พ่อเท้าคนจร ที่พ่อยังไม่ตายอีกเนี่ยพ่อ
พ่อพ่อมึงแต่งตัวเหมือนวิ่งแก๊ปเลยอะ
เหมือนพวกประมง
นี่เด่น
ยังไง
เด่นใจร้อนเงินขนาดนี้เลยเหรอ
ได้
เลิกลิเกทำคอนวอยด้วย
กูจะต่อยกับมึง กติกาของกูมวยทะเล ใครขึ้นไปข้างบน ถ้าหากว่าต่อยกัน แพ้ ล่วงลงมาข้างล่างชนะอยู่ข้างบน
ใครล่วงคือแพ้กันแล้วกัน โอเคไหม
ได้ นวมอยู่ไหนนวมมานวมมา เอานวมมาให้หมด
นวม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 
เออเอามามาเออนี่เอาออกมา
นี่นี่อะไรอะไรอะไร อ่าอ่า
อ่ะอ๋อ
โอ้โหนี่เตรียมพร้อม
นี่ หนูหนูออกมาเชียร์
เฮ้ย
มึงลงตามไกรทองมากันหมดเลยเหรอเนี่ย
เออ อันนี้ยังไงพวกมึง
มึงอยู่ข้างบนมึงก็ตามกันลงมาเนาะ
น่าสงสารพวกมันน่าจะล้างหน้าก็ไม่ได้
ลงมาเชียร์ไกรทองเว้ย เออใช่
กูระเบิดไปแล้วน้ำมันแหกพวกกูก็เลยลง
และกูจะบอกให้ ว่าคนอย่างกูชาละวันเนี่ย ไม่เคยคิด โกงใครอยู่แล้วในเรื่องการต่อสู้กูมีกรรมการหลักตัดสินในการต่อสู้ครั้งนี้
ใครวะกรรมการ
เรียนเชิญกรรมการออกมา
ใคร
พ่อปู่เท้าลำไพ
ไอ้เม่น นี่มันเมียมึงนี่หว่า
พี่ตะภาพ
กูไม่ใช่ตะภาพ
พี่
กูผู้เท่าลำไพเว้ย
พี่ไปเล่นน้ำกับฉันน่ะ
หุบปากสิเหี้ย
ไอ้มิ้นนี่ไงคนนี้ไงที่ตบสู้มึงอะ ใช่ไหม
กูไม่เคยขึ้นไปบนบก เออ
ข้าจะต้องชนะไอ้ไก่ทองและไอ้พวกสมุนมันให้ได้
ไหนไหม
เพราะโปรดตัดสินกติกาเอาแบบยุติธรรมไม่ต้องเข้าข้างข้าแม้แต่น้อย
ข้าจะตัดสินอย่างเที่ยงธรรมไม่เอ็นเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ยกแรก ฝ่ายน้ำเงิน คือชาละวัน
ได้ นะ
ฝ่ายแดงคือไกร
อ่ะ
เอา
ทอง
ไก่ทองสู้ๆกูมั่นใจมึง ไก่ทอง
ก็ เออ เออ
ขึ้นสิปุ๊บกระโดดปุ๊บมึงไม่เห็นโดดเหรอ เหี้ยอะไร
ช่วยหน่อยดิ
กูช่วยอะไร
ไหนหน่อย
กู เออไปไหน อ๋อได้ได้ได้ กูเป็นบันไดเหยียบกูไปอ่า
พี่สู้ๆฉันเป็นกำลังใจให้ ได้
ว้าว
โน่นี่พี่ป่ะนะนี่พี่นะ
การแสดง
ไม่เห็น มึงตายแน่ ขึ้นเลยไก่ทอง ไก่ทอง มึงเหยียบเป็นป่ะ นิ้วหัวเนี่ยเออฝากขึ้นไปที่เออเหยียบ
เก่าไก่ทองเหยียบหัวข้าราชการเขาแล้ว
มึงเตรียมตัวประกันอีแมนด้วยนะ อีแมนเตรียมตัวติดคุกได้เลย
มึงมีข้อหาอะไร
อมของหลวง
ไอ้จังไร
เนี่ย
ตอนนี้นักมวยสองฝ่ายของเราพร้อมแล้ว ต่อไปจะเป็นการแข่งขันชกมวยระหว่างชาละวันและไก่ทอง เริ่มได้
ไก่ทองสู้สู้ไก่ทองสู้สู้ไก่ทองสู้สู้
ไอ้ทอง
เอ้ยเอ้
ไอ้ทองไอ้ทอง
ย เอ้ย
อะไรวะ
กูยังไม่ได้พากเลยเฮีย
แม่งขึ้นนานก็ต่อยอีก
เทปผายกูกำลังง้างเลย
ไอ้ที่หมายเอ้ย
ทำไมมัน
มึงไปกินลิโพก่อนไหม
เข้าใจ
เอาไหม เอาไหม
ให้โอกาสอีก มาลอง
ว้า
หนึ่งสองสามอึ๊บ
ขอเวลาสักครู่ให้ไก่ทองขึ้นสนาม
ยังไง อย่านะคะท่านชาละวันอย่าต่อยนะคะ
ไอ้ทิพหายทำเป็นแย้เสียบไม้เลย
อย่าต่อยนะคะ
ช่วยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวดีนะไม่ต้องช่วยกูว่าเอาไอ้เหี้ยลงมาใหม่เถอะมาเหยียบกูขึ้นไปใหม่
มันนะมันนังเหลือเกินเอาไปหมดแล้วมันก็โปกกระเปรี้ยวอ่ะ
อ๋อ
กระโปรงพอเปรี้ยวปนเป็นแป้งนะมึง
เอา
จริงแล้ว ตอนนี้นักมวยของเราขึ้นสนามไปที่เรียบร้อยไข่โอยเมื่อกี้
ท่านไก่ท่านไก่ เป็นไรเจ้าคะ
เริ่มได้ ใจสองซ้ายใจทองซ้ายระวังลบลบระวังฮุกขวาฮุกซ้ายต่อยหัวต่อยหัวกอดคอกอดคอจุกปากจุกปาก เอาเอาระวังระวังเอาระวังไอ้ท้องหล่นไอ้ท้องหล่นหล่นไม่หล่นยันไม่ได้ยันไม่ได้หล่นไม่หล่นหล่นหล่นไปแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัดสินให้ไก่ทองแพ้
เอ่อ ใครก็ได้ดูไข่ให้ไก่ทองหน่อย
มีใครจะหาญกล้าต่อยกับชาละวันอีกหรือไม่
กูเอง กูขอต่อยแก้หน้าให้เพื่อนกูเอง
ยกที่สองเป็นการต่อสู้ระหว่างชาละวันและเจ๊เข่ง โอ้โหกางเกงสีหวานมาก
โอ้ยพี่
นี่กางเกงมวยหรือชุดนอนเมียเนี่ย แน่แน่ใส่มือไอ้ที่ผายตีนก็มือยาวเท่ากันเลยเนาะ
ใส่มือ เร็วๆพี่เป็นกำลังใจให้ ไม่ต้องต่อยมันเลยนะ
รบกวนรบกวนด้วยกองเชียร์อย่าตอแหล
อ้าวเออก็ใช่เป็นเมีย
แม่ชอบใจ แม่ชอบใจกูด่ามึง
อ้าวพี่
สงสัยจะขัดใจมานานแล้วท่า เจ๊เข่ง
เจ๊เข่ง
เจ๊เข่งไว้มึงเจอกูแน่ มึงรอแป๊บ ไอ้ทอง ไอ้ทอง
ไอ้เอาคืนซะด้วย เอาละมึง
เออ
ถึงข่าวเอาคืน
ไอ้ทอง ไม่ใช่ปัดดิ เพลงบางใดให้กูขึ้นหน่อย เออขึ้นมาเลยขากูสั้นกว่ามึงอีกเพลงบาลาให้หน่อย
ทั้งใจ นั่นแหละ เออ เออ
โอ้โห เอาละคืนนี้ได้กำไรและเห็นดากนีโน่ ถือว่าเป็นบุญของพวกแกไป ตูดขาวชก ไลฟ์สดตัดเฉพาะช่วงนี้ลงเพจด้วย
มึงมึงจับอันนี้ดิมึงจับอันนี้ไว้เดี๋ยวกูเหยียบปากขึ้นไปไงเออ
แล้วก่งรอด้วยนะไอเวร อาที่ผายทุกไปในง่ามเลยมั้ง ไอ้เหี้ยชี้หน้ากูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไร
อ๋อ
งอนหนองอนหนอ
งอนงอน
มาก่อนอย่างงอน
งอน งอน ไง
งอนไม่ได้โถ
โอ้ โห
โอ้โห
โอ้ย
งอนครับ
ไอ้ที่ผ่าน
งอน
ไก่ทองงอน
ตั้งแต่เป็นดารานี่โชว์ตูดไม่ได้เลย แอคซะแล้ว
ร้องไห้ร้องไห้
ร้องไห้
โอ้ ไม่คุยไอ้เมือมึงขอโทษก่อนเลย
มึงขอโทษก่อนมึงกราบก่อน
เออขอโทษ
มึงทำมันอายตรงไหนมึงกราบกูงั้น
ว้าว
เหยียบหัวก็ยังไม่เคืองเขาเปิดตูด อ่าเน่มวยทะเลเฮียไม่ใช่ซ้อนมอไซค์ ไอ้จิ๊บหายมึงนั่งรถเครื่องไง
เอาเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ
เก่ง เอาทำไมอ่ะ
แน่มึงลงขึ้นใหม่เถอะ เอาแต่มานะแอ้เก่งด้วยอ้าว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  อ้าว ไอ้ที่ผายไม่น่าเป็นราชการเลย
ตั้งหลักดีๆดิไอ้เข่งเอ้ยมึงอะ ขายนี่มึงมึงจะออกไปเลยไหม
ขึ้นเองก็ได้ไปพึ่งเขาทำไม ได้ไปได้ แม่มีเอากระเจียวเกี่ยวด้วย
อะไรอ่ะ
ยกที่สอง อันนี้มวยของเราไม่ต้องเปลี่ยน
ว้าว
เจ๊
ว้าว
ไม่ใช่แนนไม้
ไอ้ที่ป่าทำไมอีแหนงแข็งนี่เลยไง ยกที่สองเป็นการต่อสู้ระหว่างชาละวัน และเจ๊เข่งเริ่มได้
เอาเลยเก่ง
เจ๊เข่งหุกซ้าย
ไอ้เก่ง
เจ๊เข่งหุกขวาเข่าเข่ามา
เอาเลย ไอ้เก่ง
ฉายาไอ้เข่าไร้น้ำใจ
ไอ้เก่ง
เจ๊เข่งต่อยเจ๊เข่งต่อยชาละวัน ล่วงไม่ล่วงชาละวันจะล่วงไม่ล่วงเจ๊เข่งสู้ไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงเจ๊เข่งต่อยเจ๊เข่งต่อยชาละวันหนีสู้สู้สู้ชาละวันตอนนี้ชาละวันเป็นฝ่ายรอง
ยังไม่ร่วง ยังไม่ร่วง
เจ๊เข่งเป็นฝ่ายต่อ สู้ไม่สู้พ่อแม่จ๋าได้ข้างไหนลูกกันได้จะพ่อจ๋าแม่จ๋าเจ๊เข่งจะแพ้หรือชาละวันจะแพ้เอาเอาเฮ้มาดูกันแล้วเอาชาละวันหรือเจ๊เข่งชาละวันเจ๊เข่งชาละวันหรือจะร่วงชาละวันจะร่วงหรือเจ๊เข่งจะร่วงพ่อจ๋าแม่จ๋า กอดคอหอมแก้มกอดคอหอมแก้มกันแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าเอามาดูกันแล้วเอาเจ๊เข่งหรือชาละวันเจ๊เข่งหรือชาละวันเจ๊เข่งหรือชาละวันเอาเอาเฮ้ พ่อจ๋าแม่จ๋า เจ๊เข่งร่วงไปแล้ว
เมื่อกี้มึงทำอะไรไอ้เข่ง มึงไปทำอะไรมัน
สู้ไม่ได้แต่เคี้ยวแม่งเลย
มันไม่มี โอ้โหไอ้แค่ไม่มีเจียวมึงบ้าเนี่ยเนี่ย
แต่น่ารักนะเจ๊เกียว
ใครแพ้คะ
ชาละวันฝ่ายชนะเพราะว่าเจ๊เข่งร่วงก่อน
พี่แพ้อะ
ตัดสินให้ยกที่สองชาละวันเป็นฝ่ายชนะ
เฮ้ยมันเก่งจริงว่ะ
สองยกผ่านไปชาละวันนำแต้ม
สองต่อสองต่อศูนย์
สองต่อศูนย์
อ้าว ขึ้นไม่ได้ค่ะ
ดูปู่มึงนะ
เอาปูปู ปู่ก็ปู่สิค่ะ
ไอ้เหี้ยกูพกหัวอยู่
อ้าว กูอยู่ฝั่งไก่ทอง
กูแก่แล้ว พ่อ พ่อ ช่วยลูก ให้สมศักดิ์ศรีหน่อยเป็นพ่อลูกกันแหละ เฮียเกือบไม่รอด เออดากนีโน่พอดูดากเด่นชัยไม่เอา โอเคอ้าวพ่อไปทำหน้าที่ต่อ
เฮ้ย
มีไว้
มีมีไหม
มีใครจะสู้กับชาละวันอีกหรือไม่
ซุปเปอร์แมน
เอ้ยเอ้ยกูมีคนมาแก้หน้ากูแล้ว นี่ตัวตึงตัวตึง
เป็นนักมวยที่สมศักดิ์ศรีเพราะเราเปรียบมวยกันเรียบร้อย
เดี๋ยว ปู่ครับ
ฮะ
มันเดินมันยังป่วยเลยครับ
ชั่งมาแล้วเมื่อเช้าสองโลสามขีด
ไอ้มิ้น
พี่ไหวไหม
ยังไงเราก็ได้เปรียบมันเพื่อน
เอ้ยมึงไม่ต้องห่วงกูออกกำลังกายทุกวัน
นี่มึงหุ่นตรงมึงบอกอยู่แล้ว
กูนอนโรงพยาบาลมึงรู้ไหมชีวิตกูเนี่ยมันสายเลือดลิเกเว้ย
โอ้โหนี่
ก่อนไฟจะดับกูยังรำพายุบลให้หมอดูอยู่เลย
โอ้โหสุดยอดเลยมิ้นเพื่อนเลย
พยาบาลสนับสนุนกูยังเอาท่อน้ำเกลือมาให้กูขี่มา
ใส่เรื่องที่เกมแรงไหม
เออ
พบกับน้องมิ้นชอบน็อกข้อศอกไร้น้ำใจ
นี่กูไม่อยู่คณะอะไรเนี่ย
เฮ้ย
จริงเหรอ
ยอม
ชอบเรื่องนี้มึงเล่นมาดีตลอดเล่นเละอีฉากสุดท้ายเลย
เร็วจัดการมัน
ตอนพีคตอนพีค
เดี๋ยวนัดยาก่อน
เออนี่โดบแล้ว
ไอ้เหี้ยสามเคแล้วมั้งอ่ะ
ผมพี่ครับ
ฮะ
ผมขึ้นไงครับ
ขึ้นยังไงเหรอมึงถามว่าขึ้นยังไง ไก่ทอง
เฮ้ยอะไร
ต้องเอาไก่ทองเลยละ
เฮ้ยหา
พี่ครับทำไมผมไม่เห็นมีนวมเหมือนเขาเลยครับ
ไก่ขึ้นเตี้ยมึงไม่เอามาแล้วมึงหนาวไง ฮ่าฮ่าขำ
เฮ้ย
ลำพัง ลำพังตัวก็จะเอาไม่รอดอยู่แล้วยังเอานวมเป็นภาระอีก หายจะรอดไหม
เอามาก่อนเดี๋ยวไปใส่ข้างบน
เรียบร้อยเป็นขั้นเป็นตอนพวกคุณเลย ไอ้ที่หายจะมาตายงานนี้หรือเปล่า
นี่เก็บให้จับให้
เออเนี่ยจับให้
มึงตายแล้วกูไม่มีงานบรรจุกระดูก
ไอ้นี้ใช่ไหม เออก็ เอ้ยถ้ากูเป็นอะไรไปลำพายุพลให้กูด้วยนะ
ไอ้
จับนางเขาจับนางคู่น้องกู
ไอ้นัตตี้ลำ
โอ้โห แล้วสักมันเนี่ยถือปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ถือหรอก
ฮะโกรธปะเนี่ย
ไม่โกรธไม่โกรธ
เล่นเกมไม่โกรธกันนะ
เออน่า
ไม่โกรธนะ โทษนะโอ้โหแล้วพี่โตกว่าผมเลย
ว้าว
โกรธเปล่า ไม่โกรธนะ
โอ้ยจะถามว่าโกรธเปล่าโกรธตรงมึงถามนี่เนี่ย
อ่าเหยียบหัวเธอโทษนะ
น่ารัก น่ารักกับพี่เสมออยู่แล้วเราเคารพกัน
และอันนี้เหยียบหัวหัวหน้าเปิดเลยเนี่ย
โอ้ไอ้เหี้ยกูอยากเป็นพื้นเลย ไอ้จังไร
อุ้ย
โอ้ยชิบหายแจ้งซะมั้ง ตีสี่จะขึ้นถึงไหมน่ะ เร็วๆมวยกูรอ
พี่ไก่ พี่ไก่มึงจะเฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรล่ะ
พี่ไก่ก็เราเสียวอ่ะ
พี่ไก่กูถอดผมถอดผ้าหมดแล้วนะ
เดี๋ยวให้นักมวยเรา
อะไรอ่ะ
ให้กำลังใจนักมวยเรา
ได้ชื่อดีด้วยตายคาลงอ่ะ
แต่เล่นลิเกมาไม่เคยเล่นจริงๆนะเนี่ย ชีวิต กูจะมาตายเพราะคณะมึงแล้วมึงเนี่ย โอ้ยบัตรประชาชนกูอยู่ในรถ
เออ ลูกเมียมึงก็เขาก็เยียวยากันอยู่แล้วล่ะ ขอบคุณเลย มึงอย่าเพิ่งออกเดี๋ยวหลักไม่ดี
ได้ได้ได้
เอาขามาเอาขามาคุณช่วยเอามา
โอ้ยพี่ทำไมมันสูงกว่าที่คิดวะ
ไม่เป็นไรแล้วเกิดหนเดียวตายหนเดียว
เอาเลยตัว
เราไม่ได้ตายหลายที เอาใส่นวมก่อน
เอาเอาไอ้เหี้ยลุกสิ
โง่
เราหาพ่อมึง
โง่ขึ้นมา
ชนกัน
เอาเดี๋ยวกูช่วยจับเอาเอาเอาใส่นวมใส่นวมไอ้เหี้ยกูเอ็นเอียงแล้วเนี่ยกูช่วยมึงเนี่ย กูเป็นกลางอยู่อย่าสั่นที่อย่าสั่น เกิดหนเดียวตายหนเดียวท่องไว้ สูงด้วยไอ้ชิบหายตกลงมาไม่คุ้มเลย เออ
ใส่โดนใส่ใส่
ใส่ดีๆใส่ดีๆ
เฮ้ยมึงเก่งไว้ดิ มึงเก่งไหม
มึงเก่งจับดีๆมิ้น
ไอ้ชิบหาย
มึงจะ ไอ้ชิบหายเตรียมคว้าหัวปู่แล้วนะ เออไปไอ้เหี้ยไปรักษาตัวเถอะ เอาคนอื่นมา ถือว่าเป็นการแสดงขั้นเวลาจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า มีใครหันก็ จะต่อยกับชาละวันอีกหรือไหม
เมน
เฮ้ยใครวะ
เฮ้
เฮ้ยใครวะ
เป่ามนต์คลายแล้วมึงสะกดเขาไว้ ไอ้ชั่ว ไอ้น้อง
ไอ้น้อง
จัดการ
ไอ้น้อง
กูยอมให้มึงล่อมานานละ
ให้อะไร
ให้มัน ลวงล่อ
วันนี้
เออพูดให้จบ
กู จะเอานวมต่อยมึง เพราะว่ามึงเคยเอานมบีบหน้ากู
ตอนไหนวะ กูพลาดได้ไงเนี่ย
ไปบีบไปบีบมันเหรอ เขาอยู่ในมนต์ไม่เป็นไรอยู่ในมนต์คาถา
ช่วยอยู่แล้วหนูไม่รู้เรื่องเลยตอนนั้นน่ะ
อืม
ผมไม่มีอะไรจะพูด
กูไม่มีอะไรจะพูดเนี่ย
ไม่มี ไม่มีไม่มีเอาหัวเราะไง
กูที่หลงรอฟัง ไอ้เจ๊ผ่า
ขู่ไปข่มขู่ไปจัดการมัน
ฝ่ายน้ำเงิน
ขึ้นได้ไหม เดี๋ยวพี่เองเออเออไหม
อ่าแล้วทีนี้ทำไมมึงอ่ะไม่ให้กูอ่ะไอ้เอง
มึงไม่ไหวหรอกมึงเพลียแล้ว
อ่ะ
น้องโบขึ้นมาครับ
มึงนี่ไอ้หายนี่เล็กน้อยก็เอา
ยังไม่เลิก ยังไม่เลิกอ่ะขึ้นครับขึ้นครับ
เดี๋ยวบานไป
แล้วกลับไปก็ทะเลาะกัน
ไอ้เหี้ยตะคิวขึ้น ลงครับลงครับ
แม่ธรรมะทำแมงอีตัวนี้ มึงระวังเสี้ยนนะไอ้ลุงนะ เจ๊ผ่านไม่มีใครช่วยบ่งให้มึงออกนะ ต้องเป็นไอ้แน่
ไปกระดึบไปกระดึบไป
อ้าว ต่อยต่อยไปกูนอนดูเอา
แหมไอ้ที่ผายนึกจะนอนขึ้นมาเลยเนาะ
พี่แนนดูอยู่ด้วย
ยกที่สามเป็นการต่อสู้
สวัสดีครับ
ระหว่างฝ่ายชาละวัน และตะเภาทองน้องตะเภาแก้ว ยกที่สามเริ่ม เอา ตะเภาทองของซ้ายตะเภาทองขวาตะเภาทองขวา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 ไอ้ทอง ชาละวันว่าไง ชาละวันว่าไง ตอนว่าไงชาละวันไม่สู้ไม่ทำผู้หญิงไม่ทำผู้หญิง สุภาพบุรุษร้อยเปอร์เซ็นต์พ่อจ๋าแม่จ๋า ตะเภาทองว่าไงตะเภาทองว่าไง ชาละวันพ่ายทางเสียทีกับตะเภาทอง ตะเภาทองว่าไงตะเภาทองซ้ำซ้ำตะเภาทองซ้ำซ้ำซ้ำ ตัดสินหนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดเก้าสิบ
หมดเวลาทำการแสดงครับ